ฮัลโหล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  พามาเที่ยวเจแปนเด้อพี่น้องเอ้ย ได้มา เบิ่งบรรยากาศทางญี่ปุ่นนะครับ คิดฮอดก็สิอดเอานะครับ ไปมาบรรยากาศทางญี่ปุ่นนะครับมาเบิ่งกันนะครับ วันนี้ย่างไลฟ์สดเลยนะครับ สวัสดีครับ บาวบี นี่ครับมื้อนี้มาพาย่างเลาะเบิ่งดอกไม้รถมื้อนี้ คนนิจิวะคนนิจิวะ คนนิจิวะ บาวบี บีซัง ทางนี้ก็ประมาณสี่โมงครับสี่โมง นี่ครับบรรยากาศทางโตเกียวนะครับ กำลังแดด จ้าเลย ช่วงโรคระบาดนะครับบ่ค่อยมีคนปานใด ลองครับลองเบิ่งลองเบิ่งลองไลฟ์สดเบิ่งซื่อ เพิ่งสิตั้งเครื่องได้ ก็เลยลองเบิ่งซื่อดอก ว่ามันสิใช้ได้บ่
近づいてくるのは。
ไม่นานไม่นานลองดูเฉยๆ ลองเบิ่งว่ามันเฮ็ดบ่ได้ว่าหั้น เพิ่งจะทำได้เมื่อกี้พี่ก็เลยลองดูเฉยๆบี เดี๋ยวยังไง ไว้กลับไปถึงห้องแล้วนะถึงจะ ลองไลฟ์สดดู ขึ้นไม่นานขึ้นไม่นาน โอ้ยวันเดี๋ยววันหน้าไว้วันหน้าจะพาไปดูดงสาวๆเลยแถว อิเคฮาบาระเด้อ ตอนนี้มัน สาวๆมันไม่ค่อยออกมาหรอกมันแดดโพดนู่น อยู่ฝั่งนู้นมีอยู่คนหนึ่งนู้นเดินอยู่นะ มามาเดี๋ยวจะพาไปเจอ สาวเจแปนนะ มันอยู่แถวแถวนี้มันไม่ไม่ค่อยมี แถวนี้แถวนี้ก็อยู่ตรงชินจูกุได้เนี่ยแถวนี้ ประมาณว่าชินจูกุอะไรก็จำจำไม่ค่อยได้อะ แถวอิดาบาชิรู้ไหมยังรู้จักไหมอิดาบาชิ เขต คากุราสกะ ตอนนี้วันนี้แดดแดดดีวันนี้แดดดี มีโอกาสก็มาเที่ยวบี เดี๋ยวมีโอกาสมาเที่ยวเดี๋ยวพี่จะพาไปอีกคึอีกคึ <laughs> มีเนี่ยแถวชินจูกุเพียบเลย จะเรียก จะเลือกแบบ ชาติไหน ใช่ใช่มาอยู่เจแปนก็คิดถึงไทย ตอนนี้ก็คิดถึงประเทศไทยมาก ไปไปมาสาวประเทศไทยสวยกว่าสาวประเทศญี่ปุ่นอีก คิดถึงสาวประเทศไทย <laughs> จริงๆนะ อยู่ไปอยู่มาคิดถึงสาวประเทศไทยดูสาวประเทศไทยโอ้สวยกว่าประเทศญี่ปุ่นอีกมัน คิดไปโน่นประเทศนะเห็นสาวนักเรียนไทยไม่ได้เลย มาอยู่นี่สิบสี่ปีอะ กลายเป็นมองสาวไทยสวยกว่าสาวญี่ปุ่นอีก สาวญี่ปุ่นมันได้ขาวเฉย ไปมาโอ้ คิดถึงคนไทยเห็น สาวไทยใส่ เห็นสาวไทยใส่ไอ้ ชุดนักเรียนโอ้โหใจวิวเลย <laughs> สลับกันสลับกันใช่ใช่ ก็เหมือนคนอยู่ไทยมองคนญี่ปุ่นสวยน่ะ ไปไปมามันไม่ใช่อะ ไปมามองสาวไทยสวยกว่า สาวญี่ปุ่นแล้วตอนนี้ สบายสบายสไตล์ป้าแดงสวัสดีครับผม ผมลองไลฟ์ดูครับวันนี้ ลองดูเฉย เพิ่งทำได้ผมก็ ก็ลองดูให้ดูบ้านเมืองของญี่ปุ่นไปสักนิดสักหน่อยแค่นั้นครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสดีๆผม ถึงจะไลฟ์เต็มที่ วันนี้แค่ลองดูก่อนนะครับ ผมเดินไปด้วย มืออาจจะสั่นๆนะ สวัสดีครับสาวลาตีอะแฮม สวัสดีครับคุณ บี จาก ป่าแดงนะครับ พี่ก็ชอบปั่นจักรยานนะ พี่ชอบปั่นจักรยาน แต่ว่า บางทีมัน ปั่นจักรยานมากๆมันก็ เป็นยังไงอ่ะ อันตรายเวลาฝนตก สวัสดีครับพี่นาซัง พี่นาซังคนสวยก็มาโอ้ยผมลองขึ้นดูเฉยๆพี่ ไม่ได้ไม่ได้อะไรนาน ลองดูลองดูว่ามันจะโอเคไหม ว้าวสวัสดีทุกๆคนนะครับที่เข้ามา Family อ่า ผมเดินช่วงนี้คนมันไม่ค่อยเยอะนะครับช่วงนี้ คนที่ โตเกียวเนี่ย เขาไม่ค่อยจะออกจากบ้านนะครับช่วงนี้ มันเป็นช่วงโควิด ช่วงโควิดครับโควิดซาสิมากอดมันว่า สงกรานต์ปีนี้บ้านเฮาคงเหงา นัดเรา คงเคลื่อนอีกแล้วแก้วตา โควิด สิบเก้า จากเมืองจีนข้ามแดนเข้ามา ส่งแมสให้น้องต่างหน้ากับแอลกอฮอล์ซ้ำพ่อหน้ากัน นี่ครับตามตอกตามซอย มื้อนี้ผม ว่างผมก็เลาะเบิ่งแค่นี้แหละครับลองลองไล่เบิ่ง สวัสดีครับคุณสุรี มื้อนี้ผมอยู่คากุรัสกะครับ สวัสดีทุกคนนะครับเด้อ เว้าบ่เก่งปานใดแต่ก็พอได้อยู่ <laughs> ปาดเสียงดีครับพี่นาว่า <laughs> สิร้องเพลงชาติให้พี่นาฟังอยู่มื้อนี้ <laughs> นี่ครับบริเวณนี้คนสิอยากหลายจักหน่อย เป็นเขตคากุราสกะนะครับ ติดกับเอ่อ อิดาบาชิ เป็นคล้ายๆว่า เขามาจับจ่ายตลาดนะครับโดยมากใส่จักรยานเป็นพาหนะนะครับ นี่ครับจักรยานเต็มเลย แม่นว่ามีผู้สาว เขาร้านอาหารเนาะโอ้ยบ่แม่นเขาร้านหนังสือโป๊ ร้านหนังสือนี่ขายหนังสือโป๊หลายนะครับนี่บริเวณนี้ ย่างไกลกันบ่ได้ครับ ต้องยืนไกลกัน ย่างไกลกันเดี๋ยว โควิดระบาดนะครับ โอ้วันนี้คนรู้สึกว่าคนหลายนะครับมื้อนี้ มามาสาเก บีซัง สาเกอุไมเนี่ย โออิชิ คุณสุรีซื้อของฝาก ซื้อมาฝากเพื่อนๆแหน่ อยากได้อีหยังล่ะครับ อยากได้อะไรอยากได้อะไร นี่ครับช่วงนี้คนจะมีคนแน่อยู่ครับ <laughs> เฮ้ยจอบแต่ผู้สาวนะพี่น้าว่า โอ้ยผู้ผู้บ่าวเนาะผู้บ่าวก็จอบผู้สาวนั่นตั่ว แต่ว่าอย่าไปเว้าให้อยู่บ้านได้ยินเด้อเขาดึงหูขาดเด้อ <laughs> วันวงเอกริน วงเอกอิน สวัสดีครับคุณวัน นี่ครับร้านร้อยเยนนะครับร้านร้อยเยนของทุกอย่างนี่ร้อยบาทพุ่นว่าว่า แฮกเยนแฮกเยนสต็อป แฮกเยนสต็อป นี่ครับร้านร้อยเยนนะครับ เป็น ของทุกอย่างนะครับเป็นถุงเท้าเป็นกระเป๋าเด็กน้อยเป็นเสื้อผ้าเป็นสารพัดสารเพหนังสือปากกา โอ้ทุกอย่างนะครับอย่างละร้อย อย่างละร้อยบาทร้อยบาทนะครับนี่ นี่ครับช็อปช็อปแฮกเยนนะครับ ร้อยเยนก็ เป็นเงินบ้านเฮาก็ประมาณสามสิบบาทนะครับ ตามเรทเงินนะครับ ของทุกอย่างนะครับเนี่ย สิราคาตกอยู่ประมาณนี้นะครับ เข้ามุม sex shop ตามห้างญี่ปุ่น <laughs> เข้ามุม sex shop เดี๋ยวอยู่อีเคฮาบาระนี่สิพาไปเบิ่งเด้อเพียบอีเคมีซุอย่าง sex shop ว่ะคุณวันวงเอกรินทร์ว่าสบายสบายสไตล์ป้าแดงสวัสดีค่ะป้าแดงจ๋าคุณสุรีบอกว่าคุณป้าแดงจ๋านี่นะครับเพราะช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับเศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีปานใดมันก็คนก็บ่ค่อยออกมาปกติคนหลายนะครับเขตนี้เขตนี้มันอยู่ใกล้ๆกับชินจูกุนะครับบ่าววีสิพาไปเอาแต่ของปลอมอย่างเดียวของปลอมหลายของปลอม <laughs> ถ้าของปลอมนี่ต้องต้องอยู่แถวอิเคฮาบาระเด้อครับของปลอมนี่หลายสิเอาแบบใดคันอยู่แถวนั้นนี่ครับสำหรับมื้อนี้ก็แค่ลองเบิ่งนะครับชิลๆมื้อนี้อากาศดีนะครับมีแดดผมก็เลยลองไลฟ์เบิ่งซื่อๆเออน้องเอกวีซินนะเดี๋ยวสิพาไปเดี๋ยวจะพาไปจักมื้อเดี๋ยวสิพาไปเด้อเดี๋ยวสิพาไปเลาะทางไอ้อิเคฮาบาระแถวอิเคฮาบาระมันสิมีพวกของมือสองของเก่าขายหลายนะครับบริเวณนั้นจั่งใดก็ลาพี่น้องก่อนเด้อครับเพราะว่ามันอยู่โดนบ่ได้ครับมื้อนี้แค่ลองลองเบิ่งซื่อๆลองไลฟ์เบิ่งซื่อๆจั่งใดก็ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามกันนะครับสบายบ๊ายบายแล้วน้องบีบ๊ายบายทุกคนนะครับบ๊ายบายพี่หน้าบ๊ายบายคุณสุรีบ๊ายบายทุกคนครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ